สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ วันนี้เรามาทบทวนเรื่องที่เราเรียนในชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านมานะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ การอ่าน
เดือน
เอ่อการอ่านตัวเลขไทย ไม่ว่าจะเป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไทย และก็การอ่านตัวเลขใช่ไหมคะอ่าตัวเลขหนึ่งถึงสิบนักเรียนจำได้ไหมว่าอ่านว่าอะไรบ้าง จำได้ไหมคะ จำได้ไหม ไม่ มันจะมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบที่เป็นการอ่านแบบไทย แล้วก็การอ่านเดือน อ่าเดือนมีทั้งหมดกี่เดือน สิบสองเดือนใช่ไหมคะ อ่าจำได้ไหมว่ามันอ่านว่าอะไรบ้าง
ยี่
เดือนอ้ายเดือนยี่
เดือนสาม
เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า อ่าก็คือเรียงไปเลยใช่ไหมคะ ที่ต่างจากปัจจุบันก็คือมีแค่อ้ายกับยี่ใช่ไหมคะ อ่ะโอเคจำได้ใช่ไหมอ่ะวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ อ่ะใบความรู้ที่คุณครูแจกให้อ่ะนักเรียนลองสังเกตในใบความรู้ หัวข้อเรื่องอ่ะวันนี้เรื่องใหม่ที่เราจะเรียนมันมีชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
พยางค์และคำ
พยางค์และคำอ่ะคุณคุณไหมเคยได้ยินไหมคะ พยางค์คืออะไรคำคืออะไร เคยได้ยินอ่ะตอนป ห้า เรียนมาหรือยังเรื่องพยางค์
มาแล้วครับ
เรียนหรือยัง อ่ะนักเรียนดูในใบความรู้นะคะ จะปรากฏคำว่าพยางค์อ่ะพยางค์คืออะไรอ่ะนักเรียนให้ความหมายพร้อมๆกันในใบความรู้ที่คุณครูให้พยางค์คืออะไรคะ
พยางค์คือเสียง
อ่ะพอก่อนพยางค์คือเสียง เสียงนะคะ เสียงมันออกมาทางไหนเสียง โอ้เราพูดออกมาใช่ไหมคะ เราเปล่งออกมา พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา จะมีความหมาย หรืออ่ามีหรือด้วย มีความหมายหรือไม่มีก็ได้ พยางค์คือหน่วยที่เล็กที่สุดในภาษาไทยนะคะอ่ะนักเรียนลองดูตัวอย่างที่เขาให้มาเขาให้ตัวอย่างคำว่าอะไรคะ ค่ะ ค่ะ ขออะค่ะ เราเปล่งเสียงค่ะออกมากี่ครั้ง หนึ่งครั้ง เขาเรียกว่าหนึ่งพยางค์มีความหมายไหมคะค่ะ ไม่มีความหมายเอาดูตัวอย่างที่สอง
พยางค์
คำว่าอ่ะ
พยางค์
ขยะ เราเปล่งกี่ครั้ง สองครั้ง เปล่งเสียงออกมาสองครั้ง ขะยะ แสดงว่ามีกี่พยางค์ สองพยางค์ ตัวอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ความหมายก่อน ขะยะ มีความหมายไหม มีไหมขยะ มี เพราะพยางค์คือเสียงที่เราเปล่งออกมาจะมีความหมายหรือไม่มีก็ได้ พอค่ะ พยางค์เดียวไม่มีความหมาย แต่ว่าเป็นขยะมีสองพยางค์มันมีความหมาย ต่อไปนักเรียนดู ตัวอย่างที่สาม คำว่า กวีนิพนธ์เราเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งคะ กะหนึ่งพยางค์ วีหนึ่งพยางค์ไม่ใช่วีนี้นะ นิหนึ่งพยางค์แล้วก็พลหนึ่งพยางค์เราเปล่งออกมาสี่พยางค์ มีความหมายไหมคะ มีความหมาย อ่าบางพยางค์อาจจะมีความหมาย บางพยางค์อาจจะไม่มีความหมาย อันนั้นคือความหมายของคำว่าพยางค์นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูต่อ ถัดจากพยางค์จะเป็นคำ คำคืออะไร ให้ความหมายพร้อมกัน คำคืออะไรคะ
เสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย โดยคำอาจมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้
อืมพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาเหมือนกัน แต่จะต้องมีความหมาย จะต้องมีความหมายนะคะ ถึงจะเรียกว่าคำได้ หนึ่งคำ อาจจะมีหนึ่งพยางค์อาจจะมีสองพยางค์อาจจะมีสามพยางค์บางพยางค์อาจจะมีความหมาย บางพยางค์อาจจะไม่มีความหมาย แต่พอรวมกันเป็นคำ มันจะต้องมีความหมายเท่านั้นนะคะอ่ะนักเรียนลองดูตัวอย่างที่เขาให้มา ตัวอย่างคำที่เขาให้มามีคำว่าอะไรบ้างคะ
ปวด
ปวด อ่ะปวดเราเปล่งเสียงออกมากี่ครั้ง หนึ่งครั้ง แสดงว่าคำนี้มีกี่พยางค์ หนึ่งพยางค์เอาตัวอย่างต่อไป เจ็บปวดเราเปล่งเสียงออกมากี่ครั้ง สองครั้ง แสดงว่าคำนี้มีกี่พยางค์ สองพยางค์ และมันมีความหมายไหมคะ มี อ่าเราสังเกตง่ายๆ ถ้ามันมีความหมายมันคือคำ แต่ถ้ามันไม่มีความหมาย หรืออาจจะมีหรือไม่มี ถ้าเราเปล่งออกมา เขาจะอ่ะอาจจะไม่มีความหมายมันคือพยางค์ถ้าคำมันจะต้องมีความหมายเท่านั้น นะคะอ่ะทีนี้นักเรียนลองดูในภาพที่ครูให้มาอ่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มนะคะอ่ะกลุ่มสองกลุ่มที่เรานั่งตามแถวเลยนะคะครูจะให้นักเรียนออกมาเขียนคำให้ได้เยอะที่สุดส่งตัวแทนกลุ่มออกมานะสองฝั่งนะคะคนละฝั่งกันคำที่ปรากฏอ่ะภาพที่นักเรียนเห็นนะคะสามารถเขียนเป็นคำได้ได้คำว่าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมานับกันอ่ะเยอะส่งตัวแทนของกลุ่มออกมาค่ะแข่งกันนะอ่ะครูจะจับเวลาห้านาทีนะคะเอาคนละฝั่งกันค่ะ
ตุตะถนนหญ้าคนดอกไม้ไฟเป็นภูเขา
อ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะเริ่มค่ะเอาเพื่อนช่วยกันบอกว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
ตุตะถนน
ถนนเลย
ถนนคนหญ้าไฟ
อ่าเดี๋ยวจะจับเวลานะ
เสื้อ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 
ภูเขา ตา
ปะการังวิ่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 ง
สนาม
วิ่งวิ่ง
อ่ะช่วยบอกเพื่อนนะคะ
ตุตะเลขวิ่งลูกวิ่ง
สนาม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 
เลขวิ่งเลยตุตะเลขวิ่ง
สนาม วิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้ว
เลขเลขตุตะเขียนเลขเลย
เสื้อออกแล้วเสื้อออกแล้วเขียนตามได้
เขียนตามได้
เขียนตามได้เอาเอาเลย
ตะกร้าตะกร้า
ตุตะก้อนหินก้อนหินตุตะ
คนคนตุตะคนตะก้อนหิน
จับเวลานะจ๊ะ
หมอกตุตะหมอกหมอก
หมวก
หมอกตุตะอย่าลืมหมอก
หมอก
ต้นไม้ต้นไม้
หมอกหมอกตุตะ
คนด้วยนะต้นไม้คนด้วยนะหมวก
หมวก
ตุตะ
คนคนคน
ตุตะเรือ
เรือเรือตุตะคนคน
คนคนแว่นตา
แอปเปิ้ล
นักเรียนจะต้องเขียนให้มีทั้งคำที่มีหนึ่งพยางค์สองพยางค์สามพยางค์แล้วก็สี่พยางค์นะคะ
ตุตะภูเขาตุตะภูเขา
ภูเขาภูเขาภูเขาตะ
ผลไม้ภูเขาคนปั่นจักรยานดวงอาทิตย์ผลไม้
เขา
ปั่นจักรยาน
อีกสองนาทีค่ะ
ผลไม้
หญ้าหญ้า
ผลไม้
ตุตะปะการัง
เอาแล้ว
นิทัศน์หรือทิสิต
รองเท้าตุตะ
รองเท้าตุตะ
รองเท้า
อ่าแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
บัวตุตาบัวบัว
ผลไม้
องุ่น
อีกหนึ่งนาทีค่ะ
มะละกอ
หญ้าหญ้าตุตะ
ตุตะองุ่น
องุ่นเขียว
หญ้าเขียวตุตะหญ้าเขียว
ขยะตุตะ
ตุตะขยะตุตะ
ปลาปลา
ขยะตุตะขยะ
ปลา
ขยะตุตะขยะ
ปลา
ตุตะปลาปลาตุตะ
ลู่วิ่งตุตะลู่วิ่ง
ปลาปลา
ปลา
ปลาปลา
เสร็จแล้ว
ภูเขา
ลู่วิ่งลู่วิ่ง
สาหร่าย
ตุตะชะโดตุตะ
ป้าย
ป้าย
สตรอเบอรี่
หมดเวลานะ
ดอกกุหลาบ
จักรยานจักรยาน
กุหลาบ
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
ตุ๊ตาเลขวิ่งตุ๊ตาจักรยานจักรยาน
ดอกกุหลาบ
ไม่เสื้อใส่รองเท้า
ตุ๊ตาเสื้อชูชีพด้วยตุ๊ตา
ปะการัง
อ่าหมดเวลาค่ะ อ่ะตุ๊กตานับมาได้กี่คำ
โอ้ย
อันนี้ได้ยี่สิบเอ็ดเท่าเดิมไหม
เพิ่มมาหนึ่ง
ได้เท่าไหร่
ยี่สิบหกครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบหกครับ
โอ้
ฝั่งนี้ ยี่สิบเอ็ดฮะ
ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหก
เท่าไหร่
ยี่สิบหกครับ
เอานับใหม่หนึ่งสองสามสี่ เก้า
ยี่สิบหกโอ้โห เลขเสื้อ